พ่นแนวนี้
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ถูกไหมแต่ช่างปกติมันจะชอบซ้ายขวาไง
ใช่ถูกต้องถูกต้อง ตรงนี้มันจะเป็นเหมือนคลื่นทะเลเลยอาจารย์เวลาซ้อนทับกัน แล้วมันแรง gravity ของมันก็จะไหล
อ๋อโอเคโอเค
เป็นเส้นเลย แต่ถ้าแนวตั้งนี่มันจะหนาเท่าๆกันหมดเลย มันก็ดันกันมานะอาจารย์ มันก็จะลดการไหลนี้ได้ครับ
โอ้อันนี้เป็นเทคนิคนะสำหรับใครที่เป็นผู้รับเหมาดูอยู่นะ
บางทีตาเส้นผมบางภูเขา
ก็ เออเส้นผมบางภูเขาโอเคอ่ะ
ครับผมครับผม
พอพอเราลองพื้นเป็นสีขาวแล้ว
อ่าเต็มแล้ว
แล้วยังไงต่อฮะ
เราก็ขัดนะฮะ ถ้าขัดสีผมก็ขัดน้ำได้ให้ใครอยากจะได้เนียนๆก็สามารถขัดน้ำได้
ขัดน้ำก็ขัดกระดาษทราย
ขัดกระดาษถ้าเป็นเอ่อเอ่อรองพื้นขาวก็ต้องเบอร์สองร้อยสี่สิบเบอร์สามร้อยยี่สิบอะไรเงี้ยจุ่มจุ่มน้ำแล้วก็ขัดขัดวนเป็นวงกลมเนี้ยครับอาจารย์
อ่าฮะ อ่า อ่า
มันจะไปละลายผิวหน้ามันแล้วไปอุดอุดรูตามดเงี้ย สีมันจะเนียนตึงครับผมอ่าอันนี้เป็นที่
อ๋อ อ๋อเนียนตึงแล้วก็เราก็ต้องขัดเสร็จแล้วไงต้องพ่นทับอีก
ใช่ ครับแล้วก็อ่าก่อนที่จะลงสีจริงครับขัดขัดน้ำสักเที่ยวหนึ่งแล้วเราก็พ่นพ่นพ่นสีจริง
ครับ ครับ
ครับผมสีจริงจะอยู่อยู่ข้างล่างเนี่ยฮะ
อ้าวแล้วไอ้ตัวนี้แหละฮะ epoxy wood white pot อันนี้คืออะไร
อ๋อตัวนี้เป็นตัวโป๊ครับอาจารย์อ่าอ่าผ่านตัวนี้ไป
อ๋อ
ตัวนี้สำหรับโป๊บางครับ ถ้าในช่างทั่วไปทีเนี้ยเขาจะใช้ โป๊เหลืองเนาะทีนี้โป๊เหลืองมันจะมีเป็นสีเหลือง
ครับ
เราก็ต้องไปหาสีไปพ่นกลบเหลืองอีก
สีเหลือง ก็ส่วนมากก็ใช้สีเทาพ่น
อ่าสีทองพ่นอีก แต่ในที่ผมใช้รองพื้นขาวอาจารย์
อ่า
ตัวโป๊ก็เป็นตัวสีขาว เพราะฉะนั้น
อ๋อมันจะเนียนไป
มันจะเนียนกลืนตากันไปเลยอาจารย์
อ่าก็ก็แสดงว่าลดขั้นตอนแล้วก็ลดราคาด้วย
ใช่ใช่ใช่ก็ทำ
โอเค
ไว้โป๊บางเก็บเก็บรอยเล็กๆรอยแตกเล็กๆพวกนี้ครับสีเล็กๆนะ
และไอ้น้ำยาเร่งแห้งเนี่ย
น้ำยาเร่งแห้งนี่ตัวนี้เอ่อในกรณีที่ลูกค้า ต้องการแห้งเอ่อเอ่อต้องการแห้งไวตัวนี้จะเป็น ก็อาจจะเพิ่มเคมี chemical เข้าไปนิดนึงนะอาจารย์แค่สักสิบเปอร์เซ็นต์อะไรในกรณีที่แบบว่ามีความจำเป็นที่ว่าช่าง
อ่าฮะ ความจำเป็น
ช่างยังไม่ชำนาญ หรือว่าต้องการพ่นในซอกเล็กๆเนี่ยฮะตัวนี้ไปช่วยไปช่วยช่างครับ แต่ว่ากลิ่นจะอ่อนนะฮะตัวนี้จะไม่ค่อยมีกลิ่น
อ่า คือจริงๆปกติไม่ต้องใช้
ให้มันแห้งไวขึ้น แต่ปกติไม่ต้องใช้ใช่ใช่ใช่
ถูกไหม อ่า เราใช้ในกรณีที่บางครั้งต้องการเร่งด่วน
อ่าต้องการเร่งด่วน หรือว่าในซอกเล็ก ๆ ที่ว่าพ่นแล้วกลัวสีจะไหลครับ
ในกรณีเร่งด่วนนะคือปกติแล้วเนี่ยสีเนี่ยพอเราพ่นเสร็จแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
ต้องทิ้งไว้กี่ชั่วโมงถึงจะไปจับแล้วมันปกติถึงถึงจะใช้งานได้
ถ้าใช้งานได้เนี่ยจริง ๆ ก็สัก ข้ามวันอาจารย์
ข้ามวันดีกว่า
ข้ามวันดีกว่าแต่ถ้าเกิด
อ่า
เราความว่าใช้งานคือพ่นสีทับได้ขัดได้อย่างเงี้ยครับเพื่อพ่นทับทั่วไปได้เนี่ยก็คือแค่ครึ่งชั่วโมงหรือ
อ่าอันนี้คือเร่ง
ยี่สิบ นาทีก็ได้แล้ว
ครับ
สำหรับสีส่วนนี้นะอาจารย์
ครับ
อ่า ตอนนี้ก็ ถ้าเราแข็งมากเกินไปเนี่ยเราบางทีมันก็ไม่ไม่ค่อยดีถ้าเราพ่นทับไป เราต้องขัดเปิดผิวหน้ามันก่อนแล้วถึงพ่นทับ มันถึงจะช่วยยืดเกาะได้นะครับ
อ่า
ตอนนี้สัก สามสิบ นาที ยี่สิบ นาที สามสิบ นาทีนี้พ่นทับได้ครับกำลังเหมาะ
โอเค